สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็เล่นเกม Roblox ด่านเท็ดดี้นะคะ เห็นตาสีแดงๆไหมคะทุกคน ว้ายน่ากลัวมากชิคกี้พาย อันนี้เสียงเพื่อนเรานะคะ โอเค เล่นกันเลยโอ้โห เท็ดดี้ ตายเลยนะเท็ดดี้ เท็ดดี้ เท็ดดี้ เท็ดดี้หาย
แบบอะไรนะเล่นกีตาร์ทำรอบนี้
ถังหูลู่อะไรของเธอ
ฉันถามว่าเล่นกี่รอบคลิปนี้
โอ้ยฉันมันจะไปรู้อะไรล่ะ
ก็เธอเป็นเจ้าของช่อง
<chuckles> ไม่เป็นไร
พูดดีๆหน่อย ฉันอัดคลิปลง YouTube
<chuckles>
อุ้ยทุกคนเราได้กุญแจสีม่วงมานะคะ บีด้าเธออยู่ไหนอะ
ฉันโดนน้ำผึ้ง
ไว้ดูน้ำผึ้งระวังหมี รังหมีอะไร เปิดนี่อันนี้คือหีบอะไรอะ ลูกดอกยิงลาสโล
ยาสลบ ยาสลบ
นี่นะคะนี่คือเป้าหมาย ของเรา
เธอเห็นในนี้ป้าประตูสีแดง
เห็นฉันเห็นอยู่ตรงจุดเกิด
ขอวิ่งไปก่อน ก็มันจะใกล้แล้ว
แป๊บอุ้ยเดี๋ยวอย่า ยิงแล้ววิด้ามีเท็ดดี้อยู่ใกล้เธอ หากุญแจเหลืองดีกว่า เธอเห็นกุญแจเหลืองปะ
ไม่เห็น
กุญแจเหลือง จะเจอเท็ดดี้
ไม่เจอใครทั้งสิ้น ว้ายเท็ดดี้
<laughs> สมหน้า สีเทาค่ะคุณพี่ มันคือสีเทาค่ะ
เท็ดดี้เราหายไปแล้ว
เท็ดดี้ เด้อย่าเพิ่งมานะ
อย่ามานะ
นี่นะทุกคน อุ๊ยที่ไหนอ่ะไม่เคยเห็น เท็ดดี้อยู่ไหน ว้ายอย่ารอมาหาฉัน <laughs> จะใส่โค้ดเหรอวีด้า ว้า มันดักอะ วีด้ามาตรงนี้ดิมาตรงนี้ มันเฝ้าอ่ะ มันออกไปแล้ววีด้า จะไปดีกว่า เดี๋ยวฉันรอให้
ตอนนี้ฉันเก่งมันหมดแล้ว ไม่รอดหรอก
ไม่ทำไมเธอไม่ไปอยู่ในห้องน้ำล่ะ
เรียบร้อย
แล้วเธอก็ตายทำไมเธอไม่ไปอยู่ในห้องน้ำ
<laughs>
ตายเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ร้องไห้
โอเคนะคะทุกคนตัดอันนี้ตานี้เราก็จะเล่นโหมดฮาโลวีนนี่นะคะโหมดฮาโลวีนมาใหม่ล่าสุด ว้าวเอเดมา ว้าว เวอร์ชันเอาเป็น AI คือผู้เล่น
เปิดสุดแล้วจ้ะ
โอเคนะคะตอนนี้ก็จะฆ่าฉันอยากได้ไม้กวาดฉันจะได้เอาไปกวาดใครก็ไม่รู้ เอาเปิดแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคน วิเจอกุญแจแดง
อุ้ยจะกระจายแดง
กุญแจแดงอยู่ข้างห้องข้างบนอยู่ข้างห้องข้างห้องอะไร
ขอสีฟ้าค่ะ
ฉันได้สีน้ำเงิน ว้าวน้ำเงิน อันนี้ชมพู น้ำเงิน
สีฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
สีฟ้าอยู่ข้างล่าง มีเดินผ่านแบบไม่รู้เรื่องรู้นะ มันมาแล้วมันมาแล้วพี่ด้า มันมาแล้ว
ปิดประตูใส่หน้าเพื่อนเลย
อะไรฉันไม่ได้ปิด
ไม่แบบปิด
มีค้อนตรงไหนใช้ค้อนนะฉันลืม ตรงไหนใช้ค้อน โอ้ไม่กวาด ใส่โค้ดอันนี้ใส่โค้ด
ตรงไหนใช้ไข่ควง
ฮะ
ตรงไหนใช้ไอ้เนี่ย
โอ้ยอันนี้มีไม้ ฉันเปิดประตูเกือบทุกห้องอ่ะบีด้า
ตรงไหนใช้คีบ
ฉันไม่รู้ แต่ที่รู้มี ช่วยด้วยหมีได้
ไม่ช่วย
เอาหมีหาย โอเคฉันไปขุดก่อนแล้ว อะไรอ่ะกุญแจดำ บีด้าเธอมานี่หน่อยมานี่เธออยู่มานี่หน่อยเธอเอาค้อนไปทุบนี่หน่อย กุญแจดำอยู่ไหนอะลืม
หมีมันมองไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอ่ะ
สมหน้าโดน ว้ายกลัว
ว้า
เอา
ใจหมดว่าคิดว่าหมี
เอาหมีเอาหมีมันไม่ไล่ฉันแล้วว่ะเมื่อกี้ฉันแค่หยุดหยิบกุญแจมันไม่ไล่เลยอะ สงสัยฉันห้อยพระ
ห้อยพระ เธอห้อยพระอะไร พระกันหมีเหรอ
พระสังสิทธิ์
ไล่หมีเหรอ
พระสังชิน
พาไล่หมี
พระสังสิน
สั่งสิ่งอะไร
ศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เหลือเวลา3 นาทีแล้ว
ฉันหาที่ทุบคอนอันนี้ไม่เจอ
ไม้ฉันเจอไม้ฉันเจอไม้ฉันเจอไม้ เอาไว้ทุบเอาไว้ทุบไม้ เอาไปทุบไม้ค้อนเหรอ อันนี้ฉันจำได้นะ
ที่เมื่อกี้รอฉันอะ
นี่ฉันวางแล้วฉันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นด้วย
โอ้ my god นี่คือทางหนี
อันนี้ใช้ทำอะไร
ฉันไปเอากุญแจก่อนละกัน หมีอย่าเพิ่งมานะ ฉันไปเอากุญแจดำโอเคไม่มีใครเอาเธอเจอกุญแจดำปะ
ไม่เจอ
มันอยู่ไหนอะกุญแจดำมายังเห็น อยู่ข้างนอกบ้าน น่าจะใช่ เธอโดนผีหลอก
ใช่
หมีหาย อยู่ดีๆเปิดประตูมาเจอกันเฉยว้ายจะตายเหรอ เหมือนกันตอนแรกฉันเปิดประตูบานเนี้ยเจอผีกรี๊ดเลยอ่ะ หมีโครงกระดูก มันก็เป็นหมีเหมือนกันปะ
แต่เมื่อกี้ฉัน เด็กแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวแล้ว
อันนี้ก็มีเราก็ต้องขอตัวจบคลิปเท่านี้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย